จากกรณีข่าวของลุงพลหรือนายชัยพลวิภานะคะ ที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุกถึง ยี่สิบ ปีค่ะ ในคดีของน้องชมพู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามี แปด พยานหลักฐานสำคัญค่ะ ที่สามารถมัดตัวลุงพลไว้ได้ ซึ่งทั้ง แปด พยานหลักฐานนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะ
หลังจากที่ศาลตัดสินคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ทางด้านศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาว่า นายชัยพลวิภาหรือลุงพลมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก สิบ ปี ฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก สิบ ปี และยกฟ้องนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน พร้อมกันนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจากหนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ ได้สรุปสาระสำคัญที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญได้ทั้งหมด แปด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่ มีเนินชันมากกว่า หกสิบ องศา ขวางกั้นในทุกเส้นทาง สอง พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไป ไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ สาม ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็กสามขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้นที่สองของภูเหล็กไฟเท่านั้น สี่ กรณีศึกษาการหลงป่าของชาวบ้านกกตูม ชาวบ้านสามารถหาได้เจอภายในคืนเดียว ห้า แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุสามขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ หก สภาพศพที่เปลือยกายซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ เจ็ด พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น แปด นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่ กลัวที่สูง กลัวป่า ที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง คำตัดสินวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์การทำงานของชุดคลี่คลายคดีที่อดหลับอดนอนปีนเขากัน แปดเก้า ลูก เพื่อหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อให้คนร้ายได้รับการลงโทษกับสิ่งที่กระทำต่อเด็กที่อายุเพียงแค่สามขวบ ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสืบสวน สอบสวน รวมถึงการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนำส่งศาลเพื่อสืบพยานในชั้นศาล อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าศาลมุกดาหารให้ประกันตัวลุงพลด้วยหลักทรัพย์ ห้าแสนบาท